สวัสดีครับ ผมช่างบอยจากบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ครับจะมาดูการซ้อมหนีไฟโดยใช้ timer ตั้งเวลาออด TI 260D นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ เนื่องด้วยโอกาสที่ทางโรงงานนะครับ มีการซ้อมหนีไฟประจำปีนะครับ ทางไอด้าเรานะครับ เลยมา standby รอครับเผื่อเกิดเหตุขัดข้องฉุกเฉินเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่อง timer นะครับ TI 260D นะครับที่ตัวแอมป์นะครับต่อเข้าอยู่นะครับ ระบบที่ใช้ในวันนี้นะครับ คือระบบไมค์ไร้สายนะครับ โดย timer ตัวนี้นะครับ สามารถต่อแอมป์ได้ 2 ตัวเหมือนในคลิปตัวอย่างเลยนะครับ มีช่องสำหรับเสียบแอมป์2ตัวนะครับ จากที่เห็นนะครับจะเป็นเครื่อง TI 260D Gen 3 นะครับ ในไม่ช้านี้นะครับ IDA เรานะครับจะปล่อยเครื่อง TI 260D Gen 5 ออกมานะครับ ก็คอยติดตามนะครับ โดยระบบเสียงตามสายและระบบไมค์ไร้สายนะครับ ก็เป็นผลงานจากทางบริษัท IDA Electronics นะครับ ก็ทางเราก็มีบริการออกติดตั้งนะครับสำหรับโรงงานและโรงเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ